Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Dial emergency number. Still love you like that.
กันอีกแล้วนะครับผมกับช่างหนึ่ง KST Audio นะครับวันนี้อยู่กับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S อีกหนึ่งคันนะครับผมกับการใช้หน้าจอเดิมเพิ่มฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยไปดูว่าฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง แล้วมันจะใช้งานง่ายสะดวกสบายมากขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. No, no, we don't die. Yes, we must. We hear the fire they sing. Act like you know we go. I know what no, don't know. Touch them up and go. Uh-oh, ching, ching. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Dial emergency number. Still love you like that.
เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการใช้หน้าจอเดิมเพิ่มฟังก์ชันใน Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้งานให้ดูเลยครับผมมาดูเลยครับนี่นะครับผมลงตัวสวยงามนะครับเดิมเนี่ยจะไม่มีฟังก์ชันแบบนี้นะครับผมหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็จะมีฟังก์ชันแบบนี้ให้เราได้ใช้งานกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัว Spotify กันเลยครับนี่ฟังเพลงนะครับผมแบบนี้ เห็นไหมฮะ อ่าสามารถเปลี่ยนเพลงนะครับผมจากหน้าจอได้นะครับโดยการทัชสกรีนแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะสะดวกมากๆเลยนะครับหรือบางท่านที่ไม่อยากจะเช็ดหน้าจอบ่อยๆไม่อยากทัชสกรีนเนี่ยก็สามารถใช้ปุ่มตรงนี้นะครับผม control ได้นะเห็นไหมฮะแบบนี้ครับ นี่ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยครับแบบนี้ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแผนที่นำทางครับผมก็เป็น Google Map นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูนะอ่าเช่นตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่นวมินทร์แปดสิบห้านะครับเดี๋ยวผมจะลองค้นหาสถานที่ให้ดูนะ เซ็นทรัลอีสต์วิว
ได้เลย เซ็นทรัลอีสต์วิล
อ่าเห็นไหมครับ ผลลัพธ์ของ Central Eastville ก็จะปรากฏขึ้นมาครับแล้วก็สามารถขับรถได้เลยนะครับผมเขาก็นำทางเลยนะฮะอ่าหรือว่าจะดูสองหน้าจอก็ได้นะครับฝั่งหนึ่งดูเป็นแผนที่ฝั่งหนึ่งดูเป็นรายชื่อเพลงนะครับแบบนี้เห็นไหมฮะก็สามารถทำได้อ่าแล้วก็จะมีในส่วนของตัวโทรศัพท์นะครับฟังก์ชันโทรศัพท์ครับนี่ครับเบอร์โทรล่าสุดรายชื่อผู้ติดต่อเห็นไหมครับก็สามารถกดโทรจากหน้าจอได้เลยนะครับผมรับสายวางสายจากหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวกล้องถอยอ่าคันนี้ได้ทำการติดตั้งกล้องถอยด้วยนะครับเดี๋ยวลองใช้ลองถอยให้ดูนะ อ่านี่ครับผม นี่ครับ ภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับผมอ่ามาพร้อมเส้นบอกระยะนะครับผมที่สามารถเลี้ยวตามพวงมาลัยเราได้แบบนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ยภาพคมชัดมากเลยนะครับผมนี่ปลดเกียร์นี่ครับผมอ่านี่นะครับผมแบบนี้อ่าแล้วก็ฟังก์ชันเดิมของตัวรถเนี่ยยังใช้งานได้ตามปกติครบทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ อ่าเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันเดิมของตัวรถนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบรถต่างๆนะผมก็ยังสามารถดูได้นะครับผมเช็คได้ set up ได้นะครับผมสะดวกมากๆเลยนะครับผมอ่ากลับไปดูในส่วนของฟังก์ชันที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่นี่แบบนี้ อ่า โอเคครับผม นี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมสำหรับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง คันนี้นะครับที่เราได้ใช้หน้าจอเดิมเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดพี่ที่ไหนเนี่ยที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้อุปกรณ์แบบนี้คุณภาพแบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจของเรานะครับหรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า เก้า หก แปด แปด เจ็ด ครับ
Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. No, no, we multiply. Anyone press we the fire they sing. Act like you know we go. I know what no, don't know. Touch them up and go. Uh oh, ching, ching. Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Dial emergency number. Still love you like that.